Passion to Win Podcast เพื่อนร่วมทางสู่ทุกความสำเร็จของคุณ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Passion to Win Podcast อีกเช่นเคยนะคะ ก็ขอต้อนรับนะคะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เนยเอา เทคนิคนะคะ มาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ อันนี้เนยไปอ่านมาจากที่ Forbes นะคะ .com นะคะ ชื่อหัวข้อว่า 7 things นะคะ to give up to increase your happiness and success นะคะ ก็คือ7สิ่งนะคะ ที่ควรจะเลิกทำเลยนะคะ ถ้าอยากจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ข้อที่1เลยก็คือในเรื่องของ complain ก็คือ เลิกบ่นน่ะ ก็คือการ complaining นะคะ หลายคนก็จะเคยเจอมีเพื่อนขี้บ่นอะไรเงี้ย คือบ่นเคยเป็นไหมเหมือน มันจะมีคนบางประเภทที่มันขี้บ่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนหนาวฝนตกรถติดหิวข้าวอะไรเงี้ยนะคะ คนพวกนี้เขาก็จะบ่นได้เรื่อยๆนะคะ รวมถึงบางครั้งเองเราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเราเริ่มขี้บ่นจังเลยนะคะ เมื่อเรารู้สึกตัวนะคะ ก็พยายามบ่นให้น้อยลงนะคะ เพราะว่า บางทีการที่เราบ่นเราอาจจะรู้สึกเฉยๆ ไม่ได้รู้สึกอะไรเนาะ แต่ว่าคนฟังอ่ะเขาจะรู้สึกว่า เมื่อไหร่จะหยุดพูดอะไรอย่างเงี้ย เหมือนรำคาญอะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนฟังเขาก็จะเบื่อที่เราจะฟัง นะคะ การพูดความรู้สึกออกมาเหมือนการบ่นเนี่ย เหมือนเป็นการที่เราระบายความอึดอัด เนาะ แบบชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ ความจริงก็คือมันไม่ได้ทำให้เกิดการแก้ปัญหาโดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรที่จะลองเปลี่ยนวิธีการรับมือแบบใหม่นะคะ โดยการที่พอเรารู้แล้วว่าเราเริ่มขี้บ่นแล้ว เราก็พยายามบ่นให้น้อยลงนะคะ แล้วก็ คิดและลงมือแก้ปัญหาให้มากขึ้นนะคะ จะดีกว่า เช่นสมมติว่า วันนี้เรามีประชุมตอน11โมงอย่างเงี้ย ถึงประมาณเที่ยงครึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าเราอาจจะหิวอะไรอย่างเงี้ย แทนที่เราจะบ่นให้เพื่อนฟังว่าประชุมอยู่นั่นนะหิวก็หิวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราอาจจะ เขาเรียกว่าเตรียมการเนาะ โดยการ เตรียมสแน็คนิดๆหน่อยๆ หรือเตรียมเครื่องดื่มนมหรืออะไรไว้ที่ทำให้เราจะช่วยแก้ปัญหาสิ่งนั้นเนาะ อันนี้ก็คือในเรื่องของการ complain ก็คือพยายามหยุดบ่น แล้วก็พยายามหาวิธีแก้ปัญหา แล้วก็ลงมือทำดีกว่านะคะ แล้วก็คนอื่นก็จะได้ไม่รำคาญเราด้วยนะคะ อันที่2ก็คือเรื่องของ gossip นะคะ ก็คือการนินทานั่นเองนะคะ หลายครั้งที่เราจะพบว่าสังคมในที่ทำงานเองนะคะ อาจจะแบบมีการนินทาเกิดขึ้นนะคะ เราจะเห็นอยู่บ่อยเลยว่าแบบหัวหน้าอะไรนะ ลูกน้องนินทาหัวหน้าอะไรอย่างงี้นะคะ หรือว่าแผนกนั้นกับแผนกนี้นะคะ ไม่ถูกกันแล้วก็นินทากันนะคะ ซึ่งการนินทาเนี่ยนอกจากจะสร้างบรรยากาศการ toxic นะคะ เป็น environment ที่แย่ในการทำงานแล้วเนี่ย มันยังทำให้เรารู้สึกว่าสภาพจิตใจเรามันก็แย่ตามไปด้วย แล้วก็เราก็ negative นะคะ วิธีแก้ก็คือว่า เราพยายาม คิดว่าแบบเฮ้ยเวลามันมีค่ามากอะ มากกว่าการที่เราจะมานั่งเสียเวลา แล้วก็ตำหนิคนอื่น แล้วโดยที่เขาไม่รู้ตัว แล้วก็ปัญหาไม่ได้ถูกแก้ไขด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็พยายามที่จะ เลิกนินทาคนอื่น หรือว่าเลิกฟังคนอื่นนินทานะคะ เลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงไปนะคะ ทางที่ดีก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่ เราแบบรู้สึกดีกับเขานิดนึงนะคะ ก็ควรที่จะเหมือนเปิดใจ แล้วก็อาจจะแบบถ้าเราสนิทเนาะ ก็คือแบบเปิดใจแล้วก็พูดว่าเฮ้ยไอ้แบบนี้ เราว่าไม่ดีนะ เธอควรจะแก้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือการเปิดใจแบบตรงๆ แต่ถ้าเราไม่ได้แบบสนิทกับเขามากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ควรที่จะแบบปล่อยๆเขาไปอ่ะ หรือไม่ก็พยายามหา จุดมุมมองที่เขาเป็นคนดีอ่ะ เขาต้องมีส่วนที่มันดีบ้างแหละ ไม่ใช่ว่าแบบมันจะแย่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย พยายามคิดในแง่นั้นนะคะ ตอนที่เขาดีกับเรา หรือว่าตอนที่ ในมุมอีกมุมนึงที่เขาเป็นคนโอเคนะคะ เราก็พยายามมองตรงนั้นไว้ ก็จะทำให้เราอ่ะหยุดการก็สิบนินทาคนอื่นเพิ่มขึ้นได้นั่นเองนะคะ ส่วนข้อ3นะคะก็คือ regret นะคะ การที่ regret ก็คือการที่เรารู้สึกแบบเสียใจอ่ะ การที่เรารู้สึกเสียใจหรือว่าจมอยู่กับความรู้สึกในอดีตนะคะ คือไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาดนะคะ แต่ว่าคนที่ผิดพลาดแล้วไม่ move on เนี่ยคือสิ่งที่ค่อนข้าง ลำบากมากๆเลยนะคะ การจมอยู่กับเรื่องที่ผ่านมาแล้วเนี่ยไม่ได้ช่วยทำให้วันข้างหน้าเราดีขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าเราพยายามเอาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตที่ผ่านมาเป็น lesson learn นะคะ เป็นบทเรียนในชีวิตของเราว่าโอเค เราจะไม่ทำแบบนั้นอีก เราจะระมัดระวังในเรื่องนี้มากขึ้นนะคะ ก็คืออันนี้แหละการที่เราไม่จมติดอยู่กับอดีตนะคะ เหมือนกับเราเป็นคนขี้แพ้นะคะ เราควรที่จะ move on แล้วก็ พยายามทำให้ทุกๆวันมันดีขึ้น แล้วก็พยายามที่จะเอาบทเรียนเนี้ยมาเตือนสติไม่ให้ตัวเองผิดพลาดซ้ำในเรื่องเดิมนั่นเองนะคะ แล้วก็ข้อ4ก็คือ negative self talk มันจะมีคนที่แบบ พูด ดูถูกตัวเองตลอดเวลาว่าก็ฉันมันไม่ดี ก็ฉันมันไม่เก่งนี่ ก็ฉันมันบ้านไม่รวย ก็ฉันอะไรก็แล้วแต่นะคะ การพูดดูถูกตัวเองเนี่ย มัน มันไม่สร้างผลดีอะไรเลย แล้วก็สมองจะสั่งการให้เราเป็นคนแบบนั้นด้วยนะคะ อย่างเช่น พอเราบอกกับตัวเองว่าเราไม่เก่งอะ สมองก็จะ ทำให้เราเป็นคนไม่เก่ง เพราะฉะนั้น การ believe นะคะ หรือว่าการพูดให้กำลังใจตัวเองก็เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทำให้เราอะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะ อย่าดูถูกตัวเองนะคะ แล้วก็พยายามให้กำลังใจตัวเองมากมากขึ้นด้วย เพราะว่าไม่ว่าเรามีเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่นะคะ ใครจะพูดยังไงไม่สำคัญกับประโยคที่เราพูดกับตัวเอง ถ้าเราพูดกับตัวเองว่าเราทำได้สิวะ มันต้องมีทาง มันเป็นไปได้อีก ถ้าเราพูดแบบเนี้ยวิธีการแล้วก็ action ของเรามันจะต่างจากการที่เราพูดกับตัวเองว่า เออ ก็เรามันทำได้แค่นี้ เราโง่เอง อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ concept แบบเราโง่เอง เราทำไม่ได้หรอก อะไรเงี้ย สมองมันก็จะหาวิธีการหาข้ออ้างต่างๆให้เราทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากประสบความสำเร็จแล้วเราก็อยากมีความสุขด้วย เราอย่าดูถูกตัวเองนะคะทุกคน แล้วก็ในข้อ 5 เขาบอกว่า comparing yourself with others อันเนี้ยมันคล้ายๆกับ เมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้มันคือตัวจุดชนวนเลย พอเราบอกว่า เออ ฉันมันไม่ดีนี่ ฉันมันไม่เก่งเนาะ แล้วเราก็ดันเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่นอีก เอ้ย ฉันมันไม่เก่งอย่างเขา ฉันมันบ้านไม่รวยอย่างคนนั้นนี่ อะไรเงี้ยนะคะ เนี่ย แบบเนี้ยนะคะ การที่เรา เปรียบเทียบนะคะ นิสัยเนี่ยมันก็คือมาจากการที่เราเริ่มดูถูกตัวเอง แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบคนอื่นนะคะ ต้นทุนของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันเนาะ แต่สิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันก็คือเวลา 24 ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเลิกเอาเวลาของตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนู้นคนนี้นะคะ เพราะว่าคนที่เราจะต้องแข่งด้วยอยู่ตลอดเวลา ก็คือความขี้เกียจของตัวเองกับเวลาที่ตัวเองใช้ไปใน 24 ชั่วโมงต่อจากนี้นะคะ ก็อันนี้ก็พยายามอย่าไปเปรียบเทียบใคร นอกจากมันจะทำให้มันไม่ได้ช่วยอะไรแล้ว บางทีกดดัน แล้วบางทีทำให้เราไม่มีความสุขแล้วอะ มันก็คือไม่มีอะไรดีขึ้นเลย เพราะฉะนั้นเราแข่งเวลา แข่งกับเวลา แข่งกับความรู้สึกขี้เกียจของตัวเองดีกว่านะคะ แล้วก็ ข้อ 6 ก็คือ needing others validation ก็คือ เหมือนคอยให้คนอื่นแบบช่วยตัดสินน่ะ คือตัดสินอะไรตัวเองไม่ได้ อย่างเช่นแบบ เออ เรามีปัญหาแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้ เราก็จะโทรไปถามคนนู้นคนนี้ว่าเอาไงดี เอาไงดี เออ ช่วยคิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งต้องบอกว่ามุมมองของแต่ละคนหรือคนที่เราไปถามก็ไม่เหมือนกันถูกไหม แล้วก็ประสบการณ์นะคะ ในการเจอของเขาอะ มันก็ไม่ใช่เหมือนที่ตัวเราเจอจริงๆ นึกออกไหม เวลาเราเล่าเรื่องอะ มันก็แบบบางคนเขาอาจจะแค่ฟังเฉยๆ ฟังผ่านๆก็ได้นะ เหมือนเขาก็แค่เอออไปกับเรา โดยที่เขาก็ไม่ได้มา engage กับสิ่งที่เรากำลังพูดด้วยนะคะ หรือว่าบางคนก็รู้สึกว่าแบบก็คอมเมนต์ไปอย่างนั้นผ่านๆ หรือบางคนก็อาจจะไม่อิน หรือเขาอาจจะตัดสินใจ ลีดไปในทางที่อาจจะผิดก็ได้ เพราะฉะนั้นคนที่เราควรที่จะเชื่อที่สุดก็คือตัวเองนะคะ เราควรจะฟังเสียงหัวใจ ความคิด ความรู้สึกของตัวเองนะคะ เราต้องรักตัวเอง แล้วก็พยายามตัดสินนะคะ เราฟังได้นะ อันเนี้ย เราไม่ใช่ว่าเราจะไม่ถามใครเลยนะคะ เราขอความเห็นได้ แต่สุดท้ายแล้วอะ คนที่ต้องมากรอง คนที่ต้องมาชั่งน้ำหนักว่าจะตัดสินใจไปทางไหนเนี่ย ก็คือตัวเราเองนะคะ อย่าปล่อยให้ชีวิตของเราอะ โดนคนอื่นตัดสินใจ เพราะทุกวันเนี้ยในบางครั้งบางเรื่องบางราวอะ เราก็ถูกตัดสินใจโดยคนอื่นมามากพอแล้วอะ สังเกตง่ายๆอย่างเช่น คนส่วนใหญ่แบบต้องเลือกเรียนคณะนี้เพราะที่บ้านบอกอะไรอย่างเงี้ย ที่เพราะแบบพ่อแม่แบบบอกให้เราอยาก พ่อแม่อยากให้เราเป็นหมอเราก็เลยต้องเป็น แต่เราไม่เคยถามตัวเองเลยนะว่าจริงๆแล้วเราอยากเป็นไหม เพราะฉะนั้นชีวิตมันออกแบบได้โดย by design ของเรานะคะ เราก็ควรที่จะคิดวิเคราะห์ตกผลึกด้วยตัวเองแล้วก็ตัดสินใจนะคะ หลังจากที่เราตกผลึกแล้ว เนยก็เชื่อว่าเราจะตัดสินใจไม่พลาดอะ เพราะเหมือนเราได้ตรอง แล้วก็ได้กรองสิ่งที่มันสำคัญมาแล้วจริงๆนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือเรื่องของการ blame blame ก็คือประเภทแบบคนอื่นผิดอะ คนอื่นผิดคือฉันไม่ได้ผิดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นนิสัยที่ไม่น่ารักเลยนะคะ แล้วเราก็ต้องแก้ปัญหาโดยด่วนเลยนะคะ มันมีคำพูดที่เนยแปะไว้ที่โต๊ะที่ทำงานว่าแบบ ถ้าสมมติว่าเราเกิดความผิดพลาดอะ ให้เราพยายามมองหาว่าเหตุการณ์นั้นน่ะ เรามีส่วนที่ทำให้เรื่องเนี้ยผิดพลาดได้ยังไงนะคะ การที่เรามองว่าตัวเองมีส่วนผิด มีส่วนที่ทำให้เกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไงอะ มันทำให้เราอะเป็นคนที่ระมัดระวังแล้วก็รอบคอบมากขึ้น แล้วก็การมองโลกตามความเป็นจริง ไม่ได้แบบโลกสวยโดยที่แบบตัวเองสวยอยู่คนเดียว ก็คือคนอื่นผิดหมดเลย คนอื่นแย่หมดเลย แต่ฉันน่ะดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็พยายามดูว่าอะไรคือต้นเหตุของปัญหานะคะ จริงๆนะคะ แล้วเราก็พยายามที่จะไปหาต้นตอ แล้วก็แก้ไข แล้วก็พยายามยอมรับตามความเป็นจริงว่ามันไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แล้วก็มีทุกคนนะคะ สามารถผิดพลาดได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่าพยายามไปโทษคนอื่นนะคะ ให้เราพยายามมองว่าเราก็มีส่วนที่ทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็พยายามที่จะ prevent นะคะ แก้ไข นะคะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาด อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ย แฮปปี้มากขึ้น แล้วก็ success มากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ขอสรุป 7 ข้อนะคะ อันแรกนะคะ นิสัย 7 อย่างที่ควรจะเลิกทำนะคะ เพื่อให้ชีวิตแฮปปี้แล้วก็สำเร็จมากขึ้น อันแรกก็คือไม่บ่นนะคะ เลิกบ่นนะ อันที่2ก็คือไม่นินทาคนอื่นนะคะ อันที่3ก็คือ เลิกจมอยู่กับความรู้สึกผิดในอดีตนะคะ ข้อ4ก็คืออย่าดูถูกตัวเองนะคะ ข้อ5เลิกเสพติดการเปรียบเทียบคนอื่นนะคะ ข้อ6ก็คือให้ตัดสิน จากความรู้สึกแล้วก็เหตุผลจากตัวเองนะคะ ไม่ตัดสินจากการรับฟังคนอื่นนะคะ ข้อ7ก็คือ หยุดที่จะโทษคนอื่นนะคะ ให้กลับมามองว่าเรามีส่วนที่ทำให้เกิดความผิดพลาดนั้นได้อย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 7 ข้อนะคะ ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์เนาะ ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ